สบายดีป้าลุง พบพ้อช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย มื้อนี้น้องมอสมาเกี่ยวข้าวบ้านสูงป้าลุงเอ้ย
บ้านหลังสีเขียว
บ้านหลังสีเขียว จะจ่อย ตื่นหมด ตื่นจะจ่อยเว้าป้าลุงเอ้ย
หลังสีเขียว
มาแต่เช้าหัวจะจ่อย แม่น ทางปู่ไอ้มิตรหักก็มาป้าลุงเอ้ย มีข่าวเพิ่นสิมา กำลังสิไปเพิ่นว่า
อ้ายแต่ว่าหมอนี่
อ้ายว่าพี่เด้ เกี่ยวหลายคนอยู่ป้าลุงเอ้ย หากจะมา มาบ่เบิดป้าลุง
ทีมงานยังมาบ่เบิด
แม่น
ทีมงานมามันยังบ่เบิด
โตเอาด้าป้าลุงเอ้ย <laughs> เคยหล่าป้าลุง
เอาด้า เอาด้าบ่เคยหล่า
เคย นอกจากหลับเอาสินี่บ่
ก็สลับเอาสินกว่า
ถ้าได้เบาควันป้าลุงเอ้ย
สวัสดีป้าลุง
สมวย สมวย
จะมวยบ่มา จะมวย น้องมวย น้องมวยบ่มาบ่มื้อนี้
เออเนาะ เนาะ จักผู้ใด
เขาก็มีแต่หญ้าป้าลุงเอ้ย สังเกตเบิ่งแต่ละไฮ่ป้าลุงเอ้ย หญ้าหลายขนาด
มักน้องเมียบ่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่าจะเขียวแหงนะมึง
มักดึงงัวบ่
ไปตอกบ่
ใช่ มันตายบ่
ระวังคอมันเด้อ
ระวังเกี่ยว
คอ เกี่ยวเข่านะ อุ้ย คันตอกมาวนมาก่อนเลย นั่งเลย
ตาหญ้าบ่
โอ้ย มาป้อนคอ
ไอ้ตาบ่น่าบ่ไอ้มิด
เกี่ยวไว้ๆนะ มันให้
เออ
มันไม่ใช่น้ำตื่นสวย
ป้อนคอ
เยอะ
เบี้ยหักกันแล้วซะจ่อย
เบี้ยจังละ
นึ่งข้าวตักน้ำ ซะจ่อยเดี๋ยวบ่ได้
ข้าวอะไรซะจ่อย
ฮะ
เรียกยังมันซับ
เออ อันนี้เวียกยำเสือยำสวยบ่นี่นะ อู้ แดดขนาดลงไอ้มือนี่ ฮ้อนแดด มื้อนี้บ่เห็นแม่น้องเดือนบ่ลุงเอ้ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่หญ้า
<laughs> เวลามีแต่หญ้า คุ้มอยู่ งัว งัวก็คุ้ม คนก็คุ้มอยู่ปะลุ
ว่าไง งัวตัวหนึ่งมันเบิดอยู่หลายพันเติบแล้วคือว่า กำไรบ่หลายดอก
เกี่ยวใกล้ซะจ่อยกับปะลุงเอ้ย
ขายสอง
ยาซะจ่อยเป็นเหงาหัวซาน
กำไรก็เหลือดำ
หนาวมึงเอ้ย เหงามึง
ฮอดอยู่บ่พัน ฮอดอยู่บ่พัน
กลัวอยู่ดอก
กลัวแล้วพัน โอ้ มันบ่เป็นตาดอกเบิ่ง
มาได้
งัวมึงจับเด้อ ไก่ตีมึงอยากกูตีไก่
ก็ย่านได้กินมื้อเลย
ต้มมา
ต้มไก่มึงมันจะแล
ได้กลัวอยู่ดอก
มันหลายอย่างเลยเนาะ
หลายอย่าง
มันต้องหลายโตขนาดนี้เนาะ
มันต้องหายต้น
มันยัง
บะ ต้องหายอะไร
มีหยาย่ายของกันน่ะ
อ้วนค่ะตัวน่ะ หญ้ามาทอดมาปั่นมันกินค่ะ
ผสมกับหัวเลี้ยงไม้
หัวอาหาร
คู่นึงก่อนกันไปเลี้ยงแล้ว
โอ้ยมองนี่ก็มีแต่หญ้า
มามามาเว้ย มันยับกินได้ขึ้นแหละนี้แท้ฮะ
ให้มันกินบ่
ไปไปไป
ให้มันกินมันกินอะไรมันกิน
มันเป็นตัวเลขมองคนกินนี้
บ้า
ก็แล่น
มันยับกินแหละดีนะมันยับให้เรียกครับ
ก้อน ต้องให้ง่วง
ทำไม
มันกินแล้วมันกินหญ้าแซ่
เดี๋ยวภาพเกียร์เฮ้ย
มีหน้าอยู่บ่
โอ้พอแล้วก่อน
เฮ้ย
เสียหน้าไปแล้ววันนี้
2 เดือนผู้ได้ตัวไปนอนจะแตกน้ำแม่น้องเทนมาสิ เอาเบิ่งดู จอย อาจจะดำดู
ล็อกล็อกห้ามล็อกข่าวเจ้านะ
เก่าเฮาได้ซะ
มันห้ามไปนะ
โอ้ย
คือแล้วไว้เท่าไหร่
แฟนเขาธรรมดามันก็สิไปไวเนาะ
เฮ้ยอะไรให้เนี่ย
แม่
โอ้ยพ่อหัดสีหายไปแล้ว ควรเป็นจัดแหละมันดำหน้า
ก็บ่เบิดเดียวก็เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวบ่ลงก็ตีหาเครื่องยังบ่แล้วให้
เดี๋ยวนี้ต้องขอ
คือว่าลง ได้ให้พวกเขาวางลุมแล้วต้นไม้ มันปลุกตัวนี้นะ
ว่าจะจ่อยซะบ่เนี่ยเกรงใจจะจ่อย
บาร์พี่น้องฮะ
มันซ่ากว่าดำเด้
น้ำเอาน้ำมดน้ำเอา
ดำยังว่าเขาลง
จ่อยกันตีจ่อยกันตี
เทือกกอหนึ่งกออยู่สามเทือกยัง
น้ำน้ำ
ท่านได้กำทำนี้ มันบ่ได้นี่ มันหยาอะไรเนาะ เราสิเกี่ยวผ้าไปเลยมั้งครับ
พวกหญ้าพวกหญ้าข้างแข็งเนาะเป็นลำ
หยาหน้าเขา
บ่
มีให้
ว่าหน้ามันเกิดเนาะพี่น้อง
ทำบ่ได้ทำนี่ได้
ไปนะเท่านั้น
ให้กับทำนี่ ฮะให้หนึ่ง
เออ
โคตร
โหเนาะ ทำหน้าหวานเฮาปีน่ะ หน้าหวานเฮาปีน่ะก็ทำ
เด้อ
มันก็หยาลายเลยนี่
เอาวะ กี้ก็
ตกปลาลุยสิแล้วล่ะปลุง
เออมันพ้น
หญ้าหลายกว่าเขาปลุงไง
หญ้าหลายกว่าเขาน้องมอสเอ้ย
น้ำมัดอันน่ะหญ้าดำใส่พี่น้องเอ้ย
เอ้ยแล้วจอยว่าน้องมอสเอาหญ้าดำใส่
แม่
ซอจอยดำหลายกว่าน้องมอสได้ปะลุงเอ้ย พอ
ไปซื้อเพลงมาลอง
สาวจอยลกก้าเด้สาวจอยสิเป็นลกหงามาให้น้องมอดดำบ่ลุงเอ้ย
เอาลูกค้ากลางคืนพี่น้องทำกันเลือกออกนะจ๊ะ
มอด
ฮะ
เอาสิพาไปซื้อเพลงมาลองอยู่
เออ
เอาซิงเกิลใหม่
อ่าปลุงทางนั้นลงให้ใหม่แล้วปะลุง
เข้าเครื่องอัดแน่ได้
ต้องเลยเนาะ
ลงช่อง YouTube
เที่ยงป้างมาจัก
ให้นี่ก็ใหญ่ละให้ก็ใหญ่ละคือกันปะลุงเอ้ยอยู่ฮอดหลุมพู้
ว้ายติ๊กต็อกเบิ้งเบิ้ง
ผู้ที่สาวจอยเพิ่นมักเกี่ยวหญ้าว่าซั่นให้งัวเพิ่นว่า
ตักติ๊กต็อกเบิ้ง
ลุงขายเราบ่เอา ลงขางนี้
อยู่ให้นั่น
ลงให้ก็ได้ลงอยู่นี่ก็ได้ แต่ถนัด
แต่ถนัดบ่
น้องพี่น้องเนาะ น้องมอสใกล้สิได้เกี่ยวแล้วบ่ของเจ้านะ
ฮะ ใกล้แล้วปะลุงเอ้ย
ได้ยินข่าวว่า สนีแห้งในช่วงนี้น้องมอสนะพี่น้องเอ้ย
เอาคือว่าจังซั่น
อ้าวผู้สาวไปหาสม แม่นอีหลีว่าได้ยินข่าวว่านี่นะ
ครับ ครับสาวะ
ได้ยินข่าวเมื่อวานนี่ว่าถ้า
นี่ก่อน
เอาดาวไปสัมภาษณ์อยู่ว่าซั่นโอ้
ว้าย
เดี๋ยว
มันมอสนีแรงว่าซั่น
บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราก็มีผู้ไปเกี่ยวเขาซอยแล้วเดี๋ยว
จะแห้งจะบ่แห้งแซงทางโค้งเลยปะลุงเอ้ย
แนวนั้นบ่หมด
เออ
เฮาที่ป้าลุงเอ้ยสิได้เกี่ยวเขาคนเดียวบาด
กล้าด้วย
อ้าว
เมียสิคลอดบ่เดี๋ยวนี้
เมียก็สิข้อ
แล้วโลดพี่น้องก็บ่ควร
นั่นแหละ
เกี่ยวเขาผู้เดียวว่าซั่น
สุดๆ
เกี่ยวคนเดียวก็เดียวได้อีบ่
เดี๋ยวจะจ้อยไปซอยดอกจะจ้อย
เขาจอยแต่ตัวกันตลอดป้าลุงเอ้ย
ตัวสาวจอย
ตัวเด้อ
จะตัวบ่สาวจอย
จะพอจะพอแล้วจ้าฮะ
จะตัวบ่
ตัว
ว่าพี่น้าต้องให้ไปใส่พี่น้าแต่ว่าขัดพอจะมาแล้วนะพี่น้า
เออจะจอยว่าเขาเพิ่นบ่ทันแล้ว
เออจะไปน้ำหน้ามันยากเรียกให้
นะ
บัดฮอดมื้อแล้วป้าลุงเอ้ย
น่าจะคล้องแล้วก่อนมาสจอย
พ่อบ่ไปใกล้
ฮะ ฮะ
น่าจะคล้องแล้วสักวันนี้จอย
แม่นเออ
โอ้คือหน้าขาวทำไมสจอยมื้อนี้
เออมื้อนี้สังเกตรู้สึกว่าสาวจอยงามเลยปะลุงเอ้ย
แล้วนั่นบอกโอ
ไป้
ยสจอย
ฮะ นับปะคอใหญ่แล้ว
น้ำสไปอยู่วะ
น่าจะไปว่าสาวจอย
ครับจ้า
เดี๋ยวเล่นน้ำสไปอยู่จะขาวนะ
<laughs>
มันไปดูดนมแบะน้อยครับผม
ไปเลย
ตัว
เตรียมครับนะ
ต้องแคบ
หนุ่มแคทบ่
แพท
<laughs> ผู้ทั้งผู้
ถ้า ดำหนาเนี่ยเกี่ยวแน่
เกี่ยวหญ้าเลยทั้งผู้เกี่ยวให้งัวเพิ่นว่าสองสอบนึงดอก
สองสอบเดี๋ยวเอากระเสียวเมื่อให้ง้ออยู่ได้เนี่ย
เออ
เออเดี๋ยวเกี่ยวซอยซะบ่ยากเดี๋ยวค่อยเกี่ยวซอย
เกี่ยวซอยเอาเด้อ โอเคเดี๋ยวเอาเมื่อซอยเอาเนี่ยจักสองสอบ เมื่อให้ง้อคือกันนะเอากันเลย คนมีง้อพี่น้องเอ้ยไปทางใดก็คิดฮอดแต่ง้อ
<laughs> คือน้องวัดบ่มีงัวไปทางใดก็ขี้ฮอดตะขาวว่าซั่นมีขาว
อ่ะ
เอา
ตัวเบาควันไปแล้วปะลุงเอ้ย เพิ่นว่า
ขึ้นมา
ไปเกี่ยวกับเช้าก่อนเพิ่นว่า <laughs>
เกี่ยวแล้ว อาหารมันลงบ่
โอ้
ต้าต้า
สาวจ่อยไว้ตี
ต้าว่าต้าเอ้ย
เกี่ยวเทละต้นพี่น้อง
เจอแต่ละต้นมันมา
ก็เทละก่อ
แบบว่ามีหญ้าเนาะ
เนี่ยอะไรคันเฮาสิม่วนไปเบิดนี่บัดเฮาไปปั้นเฮาไปซีนี่ออกมากับเม็ดข้าวสารนี่เด้
มักหญ้าวะนี่ไหน
เอ้ยมาหญ้านี่ออกมาในเม็ดข้าวสารนี่เด้นี่
น้องมอสฮักกับหูบ่ลุงเอ้ยเพราะว่าด้านน้องมอสบ่เคยมีหญ้า
เออ นี่นั่นบ่
แต่ลองน้ำนะเมื่อดิพี่แบบป้าดบ่ลุงเอ้ย
หลาย
เออ สลับนี่แล้วเออน้อยน้อยกว่านี้พอเกี่ยวได้อีกดอก
คันบ่หลายไปได้น่ะก็บ่เป็นหยังมันหลายนี่คันเฮาสิเกี่ยวม่วนไปเลยนี่ไปแล้วนั่นมานำข้าวสารโลดบ่เฮาไปซีน่ะ
แม่น น้องมอสฮักก็เห็นอ้าวบ่ลุงเอ้ยบ่ได้เห็นเพิ่นถึงแหละ
เจ้าจ้อยไปเกี่ยวข้าวไผวันนี่นะ
เกี่ยวข้าวยาให้ได้
วันเกี่ยวข้าวจ้างนี้
วันเท่าไหร่นะ
50,000จ้า
วัน30,000
แม่ขาดตัวประชากับปัจจุบันนะ
โอ้ตัวสะจอยว่าวันหะ30,000นะค่าตู้ผู้ชายกับบ่จูบสะจอยว่า
แม่น
ฮอดนี้น้องมอสก็จะขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสในเด้อปะลุง
ตามช่องน้องมิตรเด้อปะลุง
อย่าลืมฝากติดตามช่องน้องมิตรเด้อปะลุง
อย่าลืมส่องน้องดาเด้อป้าลูก
ส
บ่น้องมินี่น้อง
จ้า
สาวจ้อยปะลุง
จอยคนงาม
แม่น
เล็กๆสุดๆกับช่องน้องมอสปะลุงเอ้ย
แอบเธอ
ไปแล้วปะลุงสบายดี